ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์อาทิตย์นี้กลายเป็นปาร์ตี้เผยท่าแท้ของเราแลปเปอร์สุดคูลคือด้วยความที่มาบ่อยแล้วมันท่ามันหมดให้ติช่าสอนก็จะเอาท่าไหนติช่าเลยให้ท่านี้มาปาร์ตี้ท่านี้ไอ้กวินมึงมองกูบ้างไอ้นี่เห็น ลืมใส่แว่นอีกสอบจังไรออกมายังไม่ได้ใส่แว่นเลยและในวันนี้นี่แจนุ้ยคอัเเล่นอาชีพมาเป็นนักพชนาการคุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่มีความรู้เรื่องอาสุจิคือคุณนุ้ยคุณนุ้ยบอกไปครับว่าอาสุจิมีประโยชน์อย่างไรครับคุณนุ้ยอันนี้วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์จริงๆถ้ากินเข้าไปแล้วจะมีความสุข ถึงว่าติชาอารมณ์ดีตลอดเลย <c oughs> อาทิตย์ที่2เมษายนนี้ทางช่องโมโนทเวน